สวัสดีค่ะทุกคนนี้จะเป็น footage นะคะ การลองใช้ครีม retinol ครั้งแรกนะคะเดี๋ยวเรามาลองกันนะ ใช้แล้วนะคะ สาม เดือน หก เดือนนะคะ หน้าเราจะมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าก่อนใช้นะคะ เราจะใช้แรกนะคะ เป็นของตัว number เซเว่นนะคะ จะเป็นตัว ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็จะทาเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ จากที่เราศึกษามาคร่าวๆนะคะ ก็คือเริ่มแรกๆเนี่ยก็คือจะใช้ประมาณแบบอาทิตย์ละ สอง ครั้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบว่าถ้าผิวเราชินไม่ลอกไม่แดงไม่แสบอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเพิ่มความถี่นะคะ ก็เราก็เอาตัวครีมทามือมาด้วยเพราะว่าได้ทาตอนก่อนนอนเพราะว่าบางทีแบบมือโดนแดดอะไรเงี้ยหน้าตึงแต่ว่ามือเหี่ยวเนี่ยมันก็จะดูออกเนาะว่ามีความที่แบบว่าแก่ก่อนวัยเราก็เลยทามือด้วยนะคะ แล้วการทาที่เราศึกษามาเนาะเราก็จะทาเป็นแบบ sandwich method นะคะก็คือทา moist แล้วก็ retinol แล้วก็ moist อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ทาฮาดาลาโบสีทองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทา retinol ครั้งแรกกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สามสิบมิลลิลิตร นะคะ จากปริมาณที่ดูก็น่าจะใช้ได้ประมาณประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กัน อุ้ยตื่นเต้นมากเขาให้บีบมาน้อยที่สุดนะคะสำหรับการใช้ครั้งแรก แค่นี้พอค่ะ ครั้งแรกแอปแอปนี่ไงอ่ะเฮ้ยตื่นเต้นอุ้ยจะแสบไหม ตอนแรกนึกว่าเนื้อจะเป็นติ๊กๆเนาะแต่ว่าเนื้อมันเป็นแบบว่ามันเกลี่ยง่าย ทาเสร็จแล้วนะคะ ก็รอประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วกันเนาะให้ครีมมันซึมเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะทาเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ นี่เราทาเป็นของ Rojukiss ตัวนี้ดีมากคือช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นดีมากนะคะ ก่อนจะไปเราก็จะมาใช้ hand cream ไปด้วยเลย เพราะว่าจะมาหน้าตึงอย่างเดียวแล้วมือเหี่ยวไม่ได้ปะ hand cream ถือว่าให้เยอะนะ ถ้าเทียบกับว่า hand cream ทั่วไปจะให้น้อยกว่าเนี่ย hand cream ตัวนี้นะคะ ก็จะแบบช่วยแบบความชุ่มชื้นบำรุงร่องรอยลึกต่างๆสีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็แบบบำรุง เจ็ด ชั่วโมงเลย แต่เขาห้ามทาเกินวันละสามรอบนะเราก็ทาแค่ตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าแบบ retinol มันแบบถูกกับแสงอาทิตย์ใช่ไหมแสงไฟอะไรเงี้ยได้อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ปิดไฟนอน แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบว่าโดนแสงหน้าจอไม่ได้โอเคกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยเพราะว่าเขาไม่ใส่น้ำหอมก็นวดนวด อัปเดตค่ะหลังจากใช้มา หนึ่ง เดือนครึ่งนะคะ สภาพผิวหน้าของเราตอนนี้ก็คือรู้สึกเลยว่ารูขุมขนนะคะมันกระชับขึ้นนะคะช่วงหน้าแก้มแต่ว่ามันก็จะมีอาการเหมือนที่เขาเรียกกันว่าดันสิวนะคะเพราะว่าตอนนี้สิวขึ้นหน้าแก้มเราเยอะมากแต่ว่าเราไม่ได้เก็บ footage ตอนที่มันเป็นหัวหนองเนาะตอนนี้คือมันแห้งแล้วมันก็หลุดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่รอยแดงนะคะ แต่ที่รู้สึกเลยก็คือแบบผิวมันแน่นขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันเงาขึ้นแต่เราก็จะมาเก็บ footage ต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าผิวเราจะมีความเปลี่ยนแปลงไปทางไหนบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้มาเดือนครึ่งแล้วค่ะ